สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จอร์ชพาไปหมับ จะพามาหมับข้าวแกงเมืองตรังที่ มหาชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ผมมามหาชัยผมก็จะแวะมาทานตลอดนะครับ เขาเป็น แกงใต้ที่ รสชาติคนภาคกลางทานได้นะครับ ไม่เผ็ดจัดจนเกินไปนะฮะ แล้วกับข้าวก็มีหลากหลายและสะอาดสะอ้านและอีกอย่างหนึ่งน้ำพริกเขารสชาติดีมากเลยครับ น้ำพริกผักสดน้ำฟรีนะฮะ แล้วราคาไม่แพงนะครับ ดูครับกับข้าวเขา เยอะ มากๆวันหนึ่ง40-40อย่างนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วตอนช่วงเช้าเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับที่ร้านนี้ นี่ครับผักสดที่น่าทานมากนะ แล้วน้ำพริกเขามีที่โต๊ะน่าสะอาดสะอ้าน หนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยทุกครั้งที่ผมไปก็คือความสะอาดของเขาแล้วนี่นะ ที่ผมสั่งมากินวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้ผมไปกินบ่อยนะฮะ ผมไปมหาชัยทีไรผมก็จะแวะกินทุกทีนี่ มีแกงส้ม มีไข่พะโล้แล้วก็ยี่หร่าปลาดุกอร่อยมากผมชอบมากหมับเขาให้นี่นะครับ แล้วพริกกระเทียมเขานี่สะใจเลยครับแบบสะใจสุดๆสดใหม่สะอาดดูสาดเข้าไป พริกน้ำปลาสาดเข้าไปฮะนี่ครับดูน้ำพริกเขา ปั๊บชิมน้ำพริกเขาเปล่าก่อนนะฮะ ผักแก้มผักแก้มผักแหนมผักแหนม หมับเขาให้นี่ถั่วพูกรอบๆอ่อนๆฟินสุดๆหมับเข้าไป หมับเขาให้กุ้งกุ้งนะ แกงส้มมะละกอกุ้งหมับเขาให้ แกงส้ม หมับเขาให้นี่น้ำพริกต่อ ป๊าบหมับเขาให้ หมับหนูนี้ หมับเข้าไป หมับเขาให้หมับเขาให้ถั่วพูอ่อนแก้ม โอ้โหเช้าๆหมับเขาให้ข้าวแกงเป็นอะไรที่ฟินมากโอ้ยหมูเป็นครับหมูไข่พะโล้เป็นก้อนเลยบับ หมับนี่ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกยี่หร่านี่น้ำพริก เหยาะจากแกงส้มดูแล้วหมับเขาให้ผักแก้ม ใบบัวบกหมับเขาให้นี่ถั่วพูที่น้ำจิ้มมันโอ้โหฟินมากครับน้ำพริกร้านนี้เขาอร่อยมากจริงๆหมับเขาให้ นี่ไข่พะโล้กับน้ำพริกกะปิหมับเขาให้ หมับเขาให้หมับเขาให้โอ้โหเนี่ยครับสภาพ ที่เห็นวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ